เอาดีเหมือนกันละครับแรงเนี่ย สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ YouTube ช่องกรรณิกาจ้าบายทินทมบัณฑิตนะฮะ และก็สวัสดีท่านผู้ชมไปยังทางแฟนเพจ Facebook นะครับ ช่องเดียวกันฮะกรรณิกาจ้าบายทินทมบัณฑิต ตอนนี้เรามีทั้ง2ช่องทางนะครับในการรับชมด้วยกัน ปะผมพาไปชม ตำนานนะผู้ชม เจ้าคุณปู่ครับยังไม่รู้รุ่นเลยแต่ที่แน่ๆครับแคทแน่นอนฮะ สุดจัดแล้วครับในเวทีนี้ ยังใช้งานได้ครับตักใส่12ล้อ โปรเฟียนะผู้ชม โอ้น่าจะส่งพลังมากๆเลย แม่รถหน่วยงานครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นรถหน่วยงานว่า ป๊าด ดูครับท่านผู้ชม ยังพริ้วฮะยังพริ้ว เอวยังไม่เคล็ดครับกระดูกกระเดี่ยวยังแข็งแรงอยู่ทุกชิ้นส่วน ห่วยมันแคทบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวต้องไปสอบถามครับอยากสอบถามคนขับมากๆเลยแต่ว่าต้องรอเวลาก่อน อ่ะเดี๋ยวขอดึงภาพใกล้ๆหน่อยหนึ่ง ผมก็อยากรู้ครับ แอบส่องมาตั้งนานแล้วผู้ชมแต่ว่าไม่มีเวลา ที่เข้ามาเก็บนะฮะ มาเก็บคลิปให้กับทาง FC เรานี่แหละ ป๋าสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้มันแคทมั้ยเนี่ย โอ้รุ่นไหนเนี่ยคือทนดีนะครับ
ไม่รู้งานรุ่น แรกๆของมัน
ครับผู้ชมเมื่อกี้ไปสอบถาม สอบสาว เรียกว่าราวเรื่องมาแล้วนะครับ คันนี้เป็นรถชาวบ้านนะฮะสำหรับแคท ซื้อต่อมาครับ ส่วน โปรเฟียข้างหน้าเราครับ12ล้อแท้ เครื่อง320นะฮะ แหมเนืดๆลื่นๆแบบนี้ครับลองดูครับ เอาทุกอย่างฮะที่เป็นเงินทางเท่าแก่บอก ใช้ดีครับใช้ดี ไป โอ้ เอาดีเหมือนกันละครับแรงเนี่ย โอ้ โอ้ ท่านผู้ชมครับผมคิดว่าจะไม่ออกนะฮะคิดว่าจะไม่รอดครับเมื่อกี้ แม่สุดจัดเลยครับ ปลัดไม่มาเราก็บอกได้ฮะ เป็นไงบ้างครับพลัง เหลือๆครับเดี๋ยวรอรอบต่อไปครับมันแน่นอนในระหว่างนี้ผมขออนุญาตไป ขอสัมภาษณ์กับทางคนขับนิดนึง ท่านผู้ชมครับ 200B นะฮะยัง กิฟอยู่ข้างใน อย่าถามว่ากี่ชั่วโมง <laughs> แต่สิ่งที่โดดเด่นก็คือแอร์นะครับยังเย็นเจี๊ยบอยู่เลย เอาขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับ
ท่านผู้ชมครับคุณปู่ของเรา ตักใส่10 ล้อคันเดียวนะครับ รอนานหน่อยนึงผมก็รอกับทางท่านผู้ชมนี่แหละครับ เวลาไล่เลี่ยงกัน มาแล้วฮะ เอาครับจับตากันอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ออกไปนี่แรงดีเหลือหลายรอบนี้ครับ จะไหวหรือเปล่า มาร่วมลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกันครับกับทีมงาน แม่จะบอกว่าทีมงานอะไร เอาฮะเรายังใหม่ต่อกันครับท่านผู้ชมเดี๋ยวครั้งหน้าครับผมพา ศึกษาแล้วก็สอบถามนะครับว่าชื่อทีมงานอะไรครั้งนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ แม่ถ้าวิ่งอ้อยนี่น่าจะสนุกครับคันนี้ อีกฝั่งด้านหนึ่งนะครับทีมงานพุทธชาตินะผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปรีวิวในคลิปหน้าครับ ในคลิปนี้รอก่อนอึดใจเดียวฮะ โอ้คุณปู่ของเรายังสู้ไหวนะครับ ถึงแม้ไม่มีสาวๆ เพิ่มความกระชุ่มกระชวยให้หัวใจนะครับ มองเห็นเพียงแค่เศษดินฮะ คุณปู่นี่ก็สู้ได้ครับ <laughs> หายากนะครับมาเจอรุ่นในตำนานขนาดนี้ฮะผู้ชม โอ้ ยังเอาไหวฮะ ไปได้เรื่อย เสร็จเหมือนกันพี่น้องเสร็จเหมือนกัน หมายถึงงานนะครับทำเสร็จเหมือนกัน สองรอบแล้วนะครับอย่าสับสนนะผู้ชม เดี๋ยวจะหาว่าผมนี่รีรันคลิปลงมา อยากให้ชมนานๆครับของที่เรา ไม่ค่อยได้เจอกัน พามาสัมผัสฮะ เอาครับพี่น้อง ได้รอบแล้วครับ แม่ แรงดีจริงๆครับรอบไหนก็รอบนั้น เป็นไงบ้างฮะติดอกติดใจกันแล้วสิครับ ฮีโน่โปรเฟียครับใช้เครื่อง320ครับ ถ้าแรงออกมาขนาดนี้ปีนบ่อไม่ต้องสงสัยนะผู้ชม สุดจัดเหมือนกันครับ เอาครับเรียบร้อยขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับการติดตามรับชม เจอกันในคลิปหน้าช็อตหน้าครับผม ลาแล้วครับสวัสดีครับ